สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนคงอยากรู้ คือเรื่องความชรา กับคำถามที่ว่าเราจะชะลอหรือย้อนวัยได้จริงไหม
สวัสดีค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ จากข้อมูลที่คุณผู้ฟังให้มาเนี่ย มันมีแนวคิดใหม่ๆ ที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะงานของเดวิดซินแคลร์แล้วก็เรื่องของ NAD+ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ ความชราเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่เป็นการสูญเสียข้อมูลในเซลล์ แล้ว NAD+ มันมาเกี่ยวตรงไหน
ค่ะ แนวคิดหลักของซินแคลร์นี่น่าสนใจมากเลย คือเขามองว่าความชราเนี่ยเกิดจากการสูญเสียข้อมูลเหนือพันธุกรรม หรือ epigenetic information
ข้อมูลเหนือพันธุกรรม มันต่างจาก DNA ยังไงนะครับ
คือ DNA หรือจีโนมเนี่ยเหมือนเป็นฮาร์ดไดรฟ์เก็บข้อมูลใช่ไหมคะ แต่ epigenome เนี่ยเปรียบเหมือนซอฟต์แวร์ที่คอยบอกว่าเซลล์ต้องอ่านข้อมูลตรงไหนหรือต้องทำหน้าที่อะไร
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนคู่มือการใช้งาน DNA
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ทีนี้พอเราอายุมากขึ้น หรือเซลล์เจอกับความเสียหายบ่อยๆ ต้องซ่อม DNA บ่อยๆ เนี่ย ไอ้เจ้าซอฟต์แวร์ epigenome นี่แหละค่ะ มันจะเริ่มรวน
รวน หมายถึงยังไงครับ
ก็คือเซลล์มันจะเริ่มลืมว่าตัวเองเป็นเซลล์อะไร หรือต้องทำงานยังไงกันแน่ เหมือนอ่านข้อมูลมั่วไปหมดทำให้เซลล์ทำงานผิดเพี้ยน เสื่อมสภาพไปหรือก็คือแก่ลงนั่นเองค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อน แต่ก็น่ากลัวนะครับ
มีการทดลองในหนูที่เรียกว่า Ice Mouse นะคะ นักวิจัยเขาจงใจไปรบกวน epigenome ของหนู ปรากฏว่าหนูพวกนี้แก่เร็วขึ้นมากๆเลยค่ะ
แสดงว่า epigenome นี่สำคัญจริง
แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่านี่เป็นการทดลองในหนู การจะเอามาปรับใช้กับคนจริงๆเนี่ยยังต้องศึกษากันอีกเยอะค่ะ
ๆ ครับ แต่จุดที่น่าตื่นเต้นก็คือ ถ้ามันเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์ ก็น่าจะพอ reset ได้ไหมครับ
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ มีงานวิจัยที่พยายามทำแบบนั้น อย่างการทดลองฟื้นฟูเส้นประสาทตาในหนูแก่ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าปัจจัยการตั้งโปรแกรมเซลล์ใหม่ หรือ Yamanaka factor เนี่ยแหละค่ะ ไปกระตุ้นให้เซลล์มันกลับไปมีคุณสมบัติเหมือนตอนเป็นเซลล์หนุ่มสาวอีกครั้ง
โห เหมือนย้อนเวลาให้เซลล์เลยนะครับ แล้ว NAD+ มันเข้ามาเกี่ยวตรงนี้ยังไงครับ
จุดเชื่อมโยงสำคัญเลยค่ะ NAD+ หรือชื่อเต็มๆ nicotinamide adenine dinucleotide เนี่ย มันเป็นโมเลกุลที่จำเป็นมากๆๆๆสำหรับเซลล์
จำเป็นยังไงครับ
คือ 1 เลย มันจำเป็นสำหรับการสร้างพลังงานให้เซลล์ ATP นะคะ 2 คือมันจำเป็นต่อการทำงานของเอนไซม์กลุ่ม Sirtuins ซึ่งเจ้า Sirtuins เนี่ยแหละค่ะ ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแล epigenome ให้เสถียรแล้วก็ช่วยซ่อมแซม DNA ด้วย
อ๋ออ๋อ เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ epigenome
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ปัญหาคือพอเราอายุมากขึ้นระดับ NAD+ ในร่างกายเรามันลดลงเรื่อยๆ
ลดลง ทำให้ sirtuins ทำงานได้ไม่ดี
ใช่ค่ะ พอ NAD+ น้อยลง Sirtuins ก็ทำงานได้แย่ลง การควบคุม epigenome ก็รวน การซ่อมแซม DNA ก็ช้าลง นี่เลยเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งของความชราค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้งานวิจัยของซินแคลร์ก็เลยพยายามจะเพิ่ม NAD+ กลับเข้าไป
ถูกต้องค่ะ เขาก็เลยศึกษาสารตั้งต้นที่จะเปลี่ยนเป็น NAD+ ได้ในร่างกาย อย่าง NMN หรือ Nicotinamide Mononucleotide
NMN ที่เคยได้ยินบ่อยๆ นี่เอง
ค่ะ มีการทดลองให้ NMN กับหนูแก่ๆ ปรากฏว่าหนูมันดูแข็งแรงขึ้น กลับมาวิ่งในวงล้อได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ ก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจ แต่ก็ยังเป็นการทดลองในหนูแล้วนะคะ
ครับครับ แล้วนอกจาก NMN มีวิธีอื่นอีกไหมครับ ที่ข้อมูลพูดถึง
ก็มีพูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะ อย่างการทำ IF หรือ intermittent fasting การออกกำลังกาย พวกนี้ก็เชื่อว่าอาจจะช่วยได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ยาบางตัวอย่างเมทฟอร์มินที่ปกติใช้รักษาเบาหวาน ก็กำลังมีการศึกษาผลต่อการชะลอวัยอยู่ค่ะ
อืม น่าสนใจครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่ข้อมูลพูดถึง คือ NAD+ IV therapy ใช่ไหมครับ การให้ NAD+ ทางเส้นเลือดเลย ก็บอกว่ามีประโยชน์หลายอย่าง เช่น เรื่องชะลอวัย ช่วยซ่อม DNA เพิ่มพลังงาน ฟื้นฟูสมอง ทำให้สมองปลอดโปร่ง อะไรแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นคุณประโยชน์ที่กล่าวอ้างกันในแหล่งข้อมูลนั้น แต่แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็น NMN Metformin หรือ NAD+ IV Therapy เองก็ตาม การวิจัยในคนเพื่อยืนยันผลจริง ๆ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยระยะยาวเนี่ยยังสำคัญมากๆ และกำลังทำกันอยู่ค่ะ
ครับ ต้องติดตามผลวิจัยกันต่อไป
แต่ก็อย่างที่ซินแคลร์เขาเปรยๆไว้นะคะ ว่า NAD+ เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเจอมาเลยก็ได้ มันสะท้อนความสำคัญของโมเลกุลนี้จริง ๆ
ครับสรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมที่น่าสนใจนะครับว่า ความชราอาจจะเกิดจากข้อมูลเอพิจีโนมที่รวนไป และมีโอกาสที่จะแก้ไขได้ โดยมี NAD+ เป็นเหมือนกุญแจสำคัญ และสำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางที่พูดถึงในข้อมูล เช่น NAD+ IV Therapy นะครับแหล่งข้อมูลก็ให้ช่องทางติดต่อไว้ที่ DS Clinic ครับมีสาขาสกลนครกับอุดรธานี ลองติดต่อสอบถามดูได้ที่เบอร์ 087 528 2424 หรือทาง Line ID @dsclinic นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Line ID @dsclinic
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ ดูนะคะว่า ถ้าวันมึงเทคโนโลยีชะลอวัยหรือย้อนวัยเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องปกติเข้าถึงง่ายสำหรับทุกคนจริง ๆ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองชีวิต การวางแผนชีวิต หรือแม้แต่ความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราไปมากน้อยแค่ไหนกันนะ